อังคารคลุมโปง podcast
เธอคนนั้นเป็นใคร เบิร์ธ Retrospect ได้มาเล่าเหตุการณ์สุดพิศวงที่เพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยมาเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปช่วงหลังเลิกเรียน เพื่อนจะต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านทุกวัน โดยต้องผ่านจุดจุดหนึ่งที่มีตำนานกล่าวขานเรื่องความหลอน ซึ่งเขาได้พบกับหญิงสาวสุดสวยในทุกๆวัน แต่หลังจากนั้นเธอได้หายไป แต่เมื่อได้ไปสืบหา จึงทำให้ได้รู้กับความเป็นจริงที่สุดหลอน เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามฟังกันได้ใน อี พี นี้ เรื่องเธอคือบางสิ่งหรือแค่บังเอิญ
อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ถูกถ่ายทอดจากจากเพื่อนของเพื่อนของเบิร์ดสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าเอาเอาเป็นว่าเขาชื่อพีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> เขาเล่าว่าอ่าตอนที่สมัยเขาเรียนมัธยมเนี่ยเขาเขาจะเรียนโรงเรียนที่อยู่แถวย่านเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วบ้านเขาก็จะอยู่ตรงเดลินิว
อืม
ครับ
ครับอ่าแล้วทีนี้คือ
ใช่
ตกเย็นเนี่ยเขาก็จะนั่งรถเมล์กลับ กลับจากเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
อ่าเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน ผ่าน อ่าวัดเสมียนผ่าน
อ่า
เกษตรศาสตร์อะไรไปจนไปถึงบ้านเขา
อืม
อ่าแล้วทีนี้วันแรกเป็นวันจันทร์เขาเขาก็นั่งรถเมล์มาผ่านตรงหน้า ป้ายวัดเสมียนนารี
ครับ
อืม
เขาก็มองไปนอกหน้าต่าง เขาก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งแบบเออดูสะดุดตาเลยคือเป็นแบบว่าผู้หญิงที่หน้าตาดีว่าง่าย
อ่า
อืม
อ่าเฮ้ย โห เฮ้ยผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีพอคิดปุ๊บเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาก็หัน หน้าขึ้นมามอง ไอพีเดี๋ยวเพื่อนผมอะ
อา
อืม
อ่าหันมามองปุ๊บแล้วก็มองจนจนแบบว่ารถผ่านไปเลย อืมเออเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพื่อนผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วทีนี้ พอผ่านไปวันอังคาร อ่ากลับบ้านเหมือนเดิม ซึ่งเวลาในในในการที่เรากลับบ้านเนี่ยมันอาจจะมีเหลื่อมล้ำกัน
อืมไม่ไม่ตรงเวลาเออ
อ่าอย่างบางทีบางวันอาจจะเตะบอลตอนเย็นอะไรอย่างนี้หรือว่ามันคือจะไม่ตรงซะทีเดียวกลับมาปุ๊บก็
ครับ
อันนี้ยืนอันนี้เป็นแบบว่าคนเยอะหน่อยก็ก็ยืนผ่านหน้าตรงป้ายวัดเสมียนเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
เฮ้ย เจออีกแล้ว
เอา
อ้าว
เจออีกแล้ว
เนื้อคู่หรือเปล่า?
อืมเธอแต่ที่มันแปลกคือ พอรถพอไปถึงตรงนั้นนะคือเหมือน ผู้หญิงเขาหันมามองไอพีตลอด
เหมือนเขายืนรอเลย
ใช่แล้วยืนอยู่ตรงที่เดิมอยู่ตรงที่เดิมตรงจุดนั้นตลอดอ่าแต่ว่า อย่างอื่นอาจจะเปลี่ยนไปคนแบบว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้จะยืนอยู่ตรงจุดนั้นตลอด
อืม ครับ
อืม
แล้วก็สายตาก็มองเหมือนเดิม มองเพื่อนผมเหมือนเดิมก็
อืม
รถก็ผ่านไปแบบเฮ้ย เออเฮ้ย แม่งอะไรปะวะเนี่ยอ่ะทีนี้มาถึงวันพุธ กลับบ้าน เหมือนเดิม เจออีก ยืนอยู่ที่เดิมเลยครับมองสบตากัน จนถึงวันพฤหัสก็เป็นอย่างนั้น
ชุดเดิมไหมพี่
ชุดเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ใช่ ทีนี้พอถึงวันศุกร์ เขากะว่าเดี๋ยววันนี้จะลงละ
อ่า
จะลงต้องเจอต้องเจอแน่นอน
อืม
เออจะต้องลงไปทักทายหน่อย
ครับ
อืม พอ มาถึงปุ๊บ อ่า ก่อนที่จะเห็นผู้หญิงคนนี้ตรงตรงรถเมล์จะไม่ได้จอดตรงป้ายพอดีมันเหมือนรถต่อกันหลายคันเขาก็เขาก็ลง
ครับ
เขาก็ไปเดินไปไปหาพยายามหา ก็ไม่มี
อืม
แล้วก็พอวันจันทร์ อีกอาทิตย์หนึ่งก็พยายามหาคือสรุปแล้วคือไม่ได้เจอ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นอีกเลยครับ
อืม
คือไม่เคยเจออีกเลย
อืม
อังคารคลุมโปง podcast